สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบใกล้เที่ยงวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 20 กันยายน 2567 นะครับเป็นวันที่พายุ depression นะครับซึ่งอ่อนกำลังลงจาก พายุโซนร้อนนะครับชื่อว่าซูริกนะครับเคลื่อนตัวเข้ามายังประเทศไทยถือว่าเป็นพายุลูกแรกนะครับในรอบ 2 ปีนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่มีในส่วนของพายุที่ผ่านเข้ามาในประเทศไทยโดยตรงนะครับ เรามาติดตามสถานการณ์นะครับล่าสุดในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้นะครับพายุจะเริ่มเคลื่อนตัว ข้ามจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวนะครับข้ามโขงมายังประเทศไทยนะครับในจังหวัดต่อไปนี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพายุนะครับตามการคาดการณ์ของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ 11 นาฬิกานะครับ ประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับจะเคลื่อนตัวจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือ แถวเมืองท่าแขกนะครับของสปป.ลาวข้ามฝั่งมายังฝั่งประเทศไทยนะครับ ข้ามมายังในส่วนของจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ก็คือศูนย์กลางตัวแรกก็คือจะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับที่ข้ามเข้ามาเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมแรงนะครับ นี่คือช่วงแรกนะครับประมาณนั้นข้ามมาที่นครพนมแล้วก็ หลังจากนั้นก็ตรงดิ่งมานะครับตรงดิ่งมาทางด้านนี้ ก็คือจากนครพนมก็ มายังสกลนครนะครับ จังหวัดต่อไปที่ต้องเตรียมรับในส่วนของอิทธิพลฝนตกหนักเนื่องจากพายุซูริกก็คือ จากนครพนมข้ามมาที่สกลนครนะครับนาว่าศรีสงครามแล้วก็ มาที่วานรนิวาสของสกลนครนี้นะครับ มาที่อำเภอวานรนิวาสของสกลนคร จากวานรนิวาสนะครับก็วิ่งตรงดิ่งนะครับตรงดิ่งมาทางด้านนี้นะครับ จากวานรนิวาสก็เข้ามายังอุดรธานีนะครับฝั่งนี้ ฝั่งอำเภอบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับดูทิศทางของเขานะครับ จากวานอนมาบ้านดุงอุดรธานีนะครับ แล้วก็จากบ้านดุงก็ตรงดิ่งมาทางด้านนี้นะครับ จากบ้านดุงก็ตรงดิ่งมาทางด้านหนองคายนะครับ มาที่อำเภอเมืองนะครับแถวตำบลหนองสองห้องนะครับแถวบ้านหนองสองห้อง จังหวัดหนองคายนะครับเป็นอำเภอเมืองหนองคายนะครับตรงนี้ ก็คือวิ่งมาตรงนี้นะครับหนองสองห้องนะครับเป็นอำเภอเมืองหนองคายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นวกกลับลงมานะครับวกกลับลงมาเคลื่อนตัววกกลับลงมายังทางด้านฝั่งอุดรธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอุดรทางด้านตะวันตกนี้นะครับจากอุดรตะวันออกมาอุดรทางด้านตะวันตกนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอำเภอบ้านผือนะครับ ก็คือทิศทางจะเคลื่อนตัวต่อเนื่องมายังอำเภอบ้านผือนะครับ บ้านผืออุดรนะครับจากบ้านผือนะครับจากบ้านผือดูอยู่ที่บ้านผือก่อนนะครับ นี่คือในช่วงค่ำคืนนี้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนิดนึงนะครับดูเวลา ตรงนี้นะครับประมาณ เดี๋ยวดูช่วงเที่ยงวันนี้ก่อนนะครับ ช่วงประมาณ 14 นาฬิกาวันนี้จะอยู่ที่ นครพนมนี่นะครับ ประมาณบ่ายนะครับยังอยู่ที่นครพนมแล้วก็หลังจากนั้นพอประมาณ บ่าย 2บ่าย 3นะครับ15 16 นาฬิกานะครับก็ จาก นครพนมก็มายังสกลนครนะครับ จากนครพนมมายังสกลนคร จากสกลนครนะครับมารอยต่อสกลนครกับอุดรนะครับประมาณ 17 นาฬิกานะครับที่บ้านดุงนะครับอุดร แล้วก็หลังจากนั้นไปยัง อำเภอเมืองหนองคายนะครับจังหวัดหนองคายประมาณ 19 นาฬิกานะครับ 19 นาฬิกาก่อนที่จะเคลื่อนตัวกลับลงมายังอุดรอีกครั้งหนึ่งนะครับวกกลับลงมาด้านอุดรนะครับอุดรด้านตะวันตกนี้นะครับ เข้ามาที่อุดร มาที่อำเภอบ้านผืออุดรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ก็เคลื่อนตัวจากหนองคายลงมายัง บ้านผืออุดรนะครับมาดู โดยประมาณนะครับก็เคลื่อนตัวลงมา เรื่อยๆนะครับ ประมาณ คืนนี้นะครับประมาณนี้นะครับ พอลงมาถึงบ้านผือประมาณเที่ยงคืนนะครับก็เคลื่อนตัวต่อไปยังในส่วนของจาก บ้านผือก็เข้าในส่วนของฝั่งนี้นะครับ เข้ามายัง หนองบัวลำพูนะครับ จากบ้านผือเข้ามาหนองบัวลำพูก่อนนะครับตรงนี้บ้านผือเข้ามาบ้านผือของอุดรนะครับ แล้วก็ตรงเข้ามาน้ำโสมนะครับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอน้ำโสมอุดรธานี ก็จากบ้านผือมาน้ำโสมนะครับอุดรธานีแล้วก็ หลังจากนั้นก็จากอุดรธานีก็ข้ามมาในส่วนของ หนองบัวลำพูนะครับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของหนองบัวลำพูนะครับ อำเภอหนอง เดี๋ยวดูนะครับ จากบ้านผือก็เข้ามาที่หนองบัวลำพู แล้วก็จากหนองบัวลำพูนะครับก็เคลื่อนตัวต่อมายังในส่วนของ จังหวัดเลยนะครับดูทิศทางของเขานะครับ เข้ามาที่ท่าลี่เลยนะครับจะถึงเลยนะครับ ท่าลี่เลยพรุ่งนี้เพราะฉะนั้น วันนี้เขาจะละเลงอยู่โซนอีสานทั้งวันนะครับจนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าตรู่ก็จากอุดรมาหนองบัวลำพูมาเลยนะครับแล้วก็จากเลยก็จะไปยังอุตรดิตถ์นะครับ ก็คือตรงนี้มา ทางผ่านอุตรดิตถ์ก็จะเป็นพิษณุโลกนะครับตรงนี้จะเป็นอำเภอชาติตระการของพิษณุโลกโซนนี้นะครับอำเภอบ้านสวนอุตรดิตถ์นะครับรอยต่อระหว่างพิษณุโลกกับอุตรดิตถ์ ที่จะเคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปยังทางด้านอุตรดิตถ์นะครับเข้าอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ แล้วก็ตามโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก็คือจะวกขึ้นไปด้านบนนะครับ วิ่งขึ้นไปทางด้านแพร่นะครับจากอุตรดิตถ์ไปยังแพร่นะครับ ตรงนี้ประมาณวันเสาร์ช่วงเช้าวันเสาร์ 7 นาฬิกาแล้วก็ มาเด่นชัยนะครับจังหวัดแพร่ 8 นาฬิกานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเข้าไปยังอำเภอเมืองของจังหวัดแพร่ในช่วง 8 นาฬิกานี้นะครับ แล้วก็ไปยังขึ้นไปด้านบนนะครับอำเภอ2นะครับ อำเภอ2แล้วก็ขึ้นไปต่อด้านบนนะครับเป็นลำพูนลำปางนะครับ ลำพูนลำปางช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็ ไปต่อด้านบนพะเยานะครับ เฉียดพะเยากับ ด้านบนขึ้นไปแล้วก็ ไปถึงเชียงรายนะครับอำเภอเทิงนะครับฝั่งนู้น นี่คือในช่วง วันเสาร์นะครับประมาณ 15 นาฬิกานะครับ นี่คือศูนย์กลางของพายุนะครับ ที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันนี้นะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ ประเทศไทยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับตั้งแต่ช่วง เที่ยงเป็นต้นไปนี่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับก็เฝ้าระวังแล้วก็ถ้าดูในส่วนของ แผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นนี่นะครับ ในส่วนของ พายุซูริกนะครับที่ตอนแรกขึ้นฝั่งมายังเวียดนามเมื่อวานนี้ยังคงเป็นโซนร้อนนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ เข้ามายังสปป.ลาวลดกำลังลงเป็น depression แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศไทยฝั่งนครพนมในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้ยังคงเป็น depression อยู่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับซึ่งก็จะเคลื่อนตัว อยู่ในประเทศไทย2วันก็คือวันนี้วันศุกร์ที่20แล้วก็พรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่21กันยายนซึ่งแน่นอนก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทยบริเวณประเทศไทยหลายพื้นที่นะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ ซึ่งถ้าดูในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วง ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงเที่ยงแล้วก็น่าจะต่อถึงบ่ายนี่จะเห็นนะครับว่า ในส่วนของ พายุได้นำเอากลุ่มฝนนะครับมาปกคลุมโซนอีสานตอนบนจนถึงอีสานตอนกลางนะครับทั้งหมดนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ไล่มาทั้งหมดตั้งแต่หนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ ขอนแก่นอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับกำลังจะไปต่อยังเลยแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งอยู่อีสานใต้นะครับนครราชสีมาชัยภูมินะครับ นี่คือกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามายังมีตกสลับหยุดนะครับหนักสลับเบาเพราะฉะนั้นก็ระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ดูลักษณะศูนย์กลางของพายุแล้ว อยู่ในไทยทั้ง2วันนะครับจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับ นี่คือตามทิศทางนะครับก็ตรงนะครับ อีกสักประมาณไม่เกิน เนี่ยนะครับกำลังจะข้ามฝั่งมายัง ท่าแขกนะครับศูนย์กลางของพายุนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ไปต่อที่ สกลนครนะครับศูนย์กลางนะครับนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายแล้วก็กลับมาสกลนคร มาหนองบัวลำพูไปเลยนะครับแล้วก็พิษณุโลกอุตรดิตถ์ ก่อนที่จะไปต่อยังแพร่แล้วก็ลำปางลำพูนแล้วก็ พะเยา ขึ้นไปยังเชียงรายนะครับ นี่คืออัปเดตสถานการณ์ในส่วนของพายุซูลิกนะครับต้องยอมรับว่าเป็นพายุลูกแรกที่ผ่านเข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยตรงนะครับในรอบ2ปีปีที่แล้วไม่มีพายุผ่านเข้ามาเลยนะครับ ปีนี้ก็มีเข้ามาตรงๆลูกหนึ่งในช่วงนี้นะครับประมาณวันที่20กันยายน เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ